ครับพี่น้องครับหลังจากไปเบิงบัวแล้วนะครับ บริเวณบ้านไผ่งามนะครับ ก็จะมีปลาแดดเดียว นี่ครับปลาแดดเดียวงามๆนะครับ ตัวนี้เป็นปลาสลิดใช่ไหมครับนี่ ปลาสลิดสวยๆเลยนะครับ เป็นผลผลิตของชาวบ้านนะครับ ขายจังไดครับนี่ครับ
260จ้ะโลนึง
โลละ260นะครับ พี่น้องเป็นว่าโลละ260เป็นปลาแดดเดียวปลานี้เอามาแต่ใสครับนี่ครับ
ตัวนี้ซื้อเพิ่นค่ะ
อ๋อซื้อมาแปลมา
แต่ว่ามาคั่วเองมาเฮ็ดเอง
อ๋อซื้อมาคั่วเองซื้อสดนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านไพรงามนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ เป็นปลาแดดเดียวมีปลาสลิดปลาช่อนนะครับ แล้วก็ปลาดุกนะครับปลานิลนะครับปลานิลขายยังไงนะครับ
อันนี้โลละ200
อ๋อโลละ200นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีปลาแดดเดียวแบบงามๆเลยครับ พี่น้องนะครับงามๆเลยนี่ครับเพิ่นตากแดดแบบแสงอาทิตย์เลยนะครับเห็นบ่ครับ แบบสวยๆนี่ครับ บรรยากาศเยอะมากตรงนี้จะเป็นบริเวณห้วยตาไม้นะครับ บ้านไพรงามอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นสถานที่ขึ้นชื่อในส่วนของปลาแดดเดียวนะครับ ปลาแห้งนะครับ ถนนก็อยู่ที่ถนนกันทรลักษ์ไปศรีสะเกษนะครับนี่ครับก็จะมีนอกจากมีบัวสวยๆให้แวะชมนะครับ ก็จะมีปลาแดดเดียวนะครับให้พี่น้องแวะมาอุดหนุนได้นะครับ เป็นของดีของจังหวัดศรีสะเกษอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าน่ามาซื้อแวะผ่านนะครับ ก็จะเป็นปลาแดดเดียวก็จะเป็นของกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะครับนี่ครับเห็นบอกครับหลายๆนะครับ มีแต่ปลางามๆเลยนะครับโอ้โหเนื้อใสมากเลยนะครับ ปลาช่อนนะครับ แล้วก็
ปลาขาว
ปลาขาวปลานิลนะครับ พิกัดบ้านไผ่งามนะครับ บริเวณห้วยตาหมาย เยอะมากๆเลยนะครับ พี่น้องพูดนะ ก็ขี่รถผ่านไปกันทะลักหรือไปศรีสะเกษก็แวะอุดหนุนไปฝากพี่ฝากน้องได้นะครับ เป็นของฝากได้นะครับนี่ครับ สดสะอาดนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ ก็มีบัวสวยๆแล้วก็ยังมีปลานะครับ ก็เพื่อนๆก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับ วันนี้อยู่ที่พิกัดบ้านไพรงามนะครับห้วยตาไม้อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ